สวัสดีครับครูชื่อ ตรีภพเหมวิไลนะครับ หรือครูบอย สอนวิชาสุขศึกษานะครับ ในช่วงชั้นที่หนึ่งครับป หนึ่งป สองป สาม
ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาดูวิธีป้องกันนะครับ ตนเองให้ห่างไกล จากโควิด สิบเก้า นะครับ ครูก็เป็นห่วงนักเรียนทุกคนนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็เลยเอามาย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือ ควรสวมหน้ากากอนามัยนะครับ เมื่อต้องออกจากเคหสถานหรือออกจากบ้านนะครับ หรือแหล่ง ที่มีผู้คนจำนวนมากนะครับ อันนี้เราก็ ไม่เข้าไปอยู่แล้วนะครับ เห็นคนเยอะๆก็ นักเรียนไม่ต้องเดินเข้าไปเลยนะครับ ให้ห่างไกลไว้ก่อนจะดีมากครับ มีโซนของตัวเองไปไหนก็เว้นระยะห่าง นะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ครูอยากจะแนะนำนักเรียนนะครับ ก็คือเมื่อนักเรียนอ่ะเห็นผู้คนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่อยู่ บริเวณ ที่นักเรียนเห็นเนี่ยครับจำนวนเยอะๆปุ๊บ นักเรียนก็ เหมือนกับเป็นการสร้างเกาะของตัวเองนะครับ เอ้ย ตรงนั้นไปไม่ได้ อ่า แบบนี้นะครับ นักเรียนก็จะ ห่างไกลจาก เชื้อโรคต่างๆนะครับ ที่แพร่กระจายอยู่บริเวณนั้นนะครับ เราอย่าคิดว่ามันไม่ติดแค่นั้นเองครับ เราต้องคิดอยู่เสมอว่าที่ทุกที่ที่จะไป ที่มีคนเยอะมีมันอันตรายครับ ข้อสองนะครับ รับประทานอาหารที่ปรุงสุกแล้วเท่านั้นนะครับ งดรับประทานของดิบหรือของสุกๆดิบๆ อันนี้นะครับ ก็อย่างที่ครูเคยทำคลิปให้นักเรียนดูนะครับ ว่าการทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะครับ มันก็เป็นความร้อนนะครับ มันก็มีความร้อน มันก็ฆ่าเชื้อไปในตัวแล้วครับ ข้อสามนะครับ ก็หมั่นทำความสะอาดล้างและเช็ดมือด้วยแอลกอฮอล์ ข้อสามนะครับ อยากให้นักเรียนทำให้ติดเป็นนิสัยนะครับ เพราะมันเป็นความเคยชินแบบ ที่เหมือนกับต่อยอดจากสมัยก่อนที่ เราอะ ยังไม่มีโควิด แล้วเราก็ต้องล้างมืออยู่ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยพอเวลามาช่วงเนี้ยก็อยากให้ เราอะ ทำให้มันบ่อยขึ้นนะครับ ทำให้จนติดเป็นนิสัยทำอะไรก็แล้วแต่ก็มาล้างมือไว้ก่อนอะไรแบบนี้ครับ พอติดเป็นนิสัยปุ๊บบางทีนะครับ มันก็ เรียกว่า บางทีเรา ไม่ทันระวังแต่เราล้างมือไปแล้วเออก็สบายใจใช่ไหมครับ ข้อสี่นะครับ หลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นเช่น จานช้อนแก้วน้ำนะครับ อืม อันนี้เราก็ส่วนมากก็จะใช้ของตัวเองอยู่แล้ว อันนี้นะครับข้อดีนะครับ เราก็ มีของตัวเองใช้ของตัวเองนะครับก็จะ ปลอดภัยนะครับ ข้อห้านะครับงดการอยู่ใกล้ชิดและสัมผัสผู้ป่วยที่ไอจามอืม อันนี้นะครับ บางที ถ้าเป็นคนรู้จักเป็นคนอะไรเงี้ยเราก็ห่างๆไว้เลยครับถ้าเรารู้ว่าเขา เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับแต่ทีนี้ จะมา ยากตรงที่ถ้าเกิดเป็นคนในครอบครัวนะครับอันนี้นะครับ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่า ไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ ก็ต้อง ตรวจนะครับเพื่อความปลอดภัย ข้อหกนะครับ งดการเดินทางไปยังพื้นที่ที่มีการเสี่ยงของโรคระบาดนะครับอันนี้จะมีข้อมูลต่างๆบอกอยู่ตลอดนะครับว่าชัตเตอร์หรือกลุ่มเสี่ยงใหญ่ๆนะครับอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเราไม่ไปมันเลยครับยกเลิกมันเลยครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ครับ เจ็ดนะครับหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัดควรเว้นระยะห่างทางสังคมเอ่อหรือเว้นระยะห่าง เพื่อป้องกันเชื้อโรคเนี่ยแหละครับคือการเว้นระยะห่างอย่างนั้นนะครับ ก็คือ ชุมชนแออัดนะครับหรือไม่ก็เป็น อ่าอยู่ๆที่เป็น ห้างนะครับห้างอะไรที่ผ่านๆมานะครับ ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับก็คือเหมือนกับว่าอันนั้นก็ถือว่าแออัดนะครับอากาศมันไม่ได้หมุนเวียนนะครับอันนั้นก็เป็นจุดอันตราย อย่างหนึ่งนะครับ แปดนะครับหลีกเลี่ยงการสัมผัสตาจมูกและปาก อันนี้เป็นข้อที่ครูอยากจะ เน้นย้ำให้มากที่สุดเลยนะครับเพราะความเคยชินของคนนะครับ เมื่อคันตรงดวงตาก็จะเผลอเกาเมื่อคันจมูกก็จะเผลอเกา นะครับอันเนี้ยเรา เราเขาเรียกว่าความเคยชินครับคันก็ต้องเกาอันนี้แหละครับ อยากให้นักเรียน รีบคิดเลยว่าเออช่วงนี้เป็นโควิดเรายัง เกาไม่ได้อ่านั่นแหละครับนั่นแหละถ้านักเรียนสามารถยับยั้งตรงนี้ได้นะครับนักเรียนจะมีความปลอดภัยสูงเลยนะครับ ข้อเก้านะครับปิดปากและจมูกเมื่อมีอาการจามหรือไออ่าอันนี้ก็อยู่ใน หัวข้อที่นักเรียน ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าไม่ว่า นักเรียนจะจามหรือไอเนี่ย ตามหลักแล้วเราต้องปิดปากไว้ตลอดนะครับเพื่อไม่ให้ เชื้อโรคมันแพร่กระจายครับแล้วก็คนรอบข้างเขาก็จะไม่รังเกียจเราด้วยนะครับ ข้อสิบนะครับการรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมออืมอันเนี้ยอยู่คู่กันเลยนะครับการรักษาสุขภาพและก็การออกกำลังกายนะครับ อยากให้นักเรียนอ่ะหันมาออกกำลังกายกันนะครับบางคน ยังไม่มีแรงบันดาลใจที่จะออกกำลังกาย หรือบางคนเคยออกกำลังกายมาแล้ว แล้วก็หยุดไปนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับ หันมาออกกำลังกายกันเถอะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้าน ต่างๆนะครับ หรือจะเป็นกีฬาต่างๆ ได้ทั้งหมดแล้วครับ ให้เหงื่อออกนะครับ อย่างน้อยก็สามสิบนาทีนะครับ ข้อสิบเอ็ดนะครับ หากมีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ไข้ไอเจ็บคอนะครับ ให้รีบพบแพทย์ทันทีนะครับ อันนี้ นะครับโควิดเนี่ย มันจะเป็นไอแห้งนะครับ ไอแบบ อยู่ๆเราก็ไอแบบเรื่อยๆแล้วเราก็เจ็บคอนะครับ อันนี้แหละครับ ให้สันนิษฐานว่าอาจจะมีเชื้อนะครับ เพราะถ้าเป็นมีน้ำมูกมีเสมหะนะครับ ส่วนมันจะอยู่ในเคสของไข้หวัดธรรมดาครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ แปดวิธีนะครับ ป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ และล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่อย่างน้อย สามสิบ วินาที โอ้โห มีเวลามาจำกัดมาจำกัดให้ด้วยนะครับ และแถมเนี่ยนะครับ ด้วยสบู่ไม่พอนะครับ บางทีก็ใช้เจลนะครับ ฉีดซะก่อนเลยนะครับ ข้อสองนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ อย่างน้อย แปดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวันนะครับ นักเรียนเข้านอนแต่วันเลยนะครับ พยายามไม่เล่นเกมนะครับ รู้เวลาของตัวเองนะครับ สองทุ่มสามทุ่มนี่เข้านอนเลยนะครับ ข้อสาม ทานอาหารปรุงสุกสะอาดและใช้ช้อนกลางทุกครั้งนะครับ อ่า กินอาหารร้อนๆนะครับ พอหลังจากทำเสร็จแล้วปุ๊บทานนะครับ อ่า ไม่ใช่คือครูบอกว่าทานร้อนๆไม่ใช่ซดเลยนะครับ เป่าไว้เย็นก่อนนะครับ แล้วก็ ทานนะครับ มีทั้งรสชาติอร่อยแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ ข้อสี่นะครับ ทานอาหารที่อุดมไปด้วย สารต้านอนุมูลอิสระนะครับ เช่นผักผลไม้หลากสีนะครับ อ่า ผลไม้หลากสีเช่นอะไรครับ ก็ผลไม้สีส้มนะครับ มีอะไรบ้างครับ ก็มะละกออย่างเงี้ยแหละครับ อ่า เป็น ต้านอนุมูลอิสระนะครับ หรือเป็นข้อห้านะครับ เลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับ อ่า นี้เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ กลุ่มพื้นที่เสี่ยงต่างๆนะครับ เราต้องติดตามข่าวสารเป็นประจำนะครับว่า ชัตเตอร์ไหนครับ ตรงไหนอยู่ที่มีคนติดเชื้อมากๆครับ เราจะไม่ไปแถวนั้นเลยนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ อันนี้เราครูก็เน้นอยู่ตลอดนะครับ ว่าอยากให้นักเรียนนะครับ หันมาออกกำลังกายนะครับ มีการออกกำลังกายหลายๆรูปแบบมากครับ แต่อย่างน้อยก็ สามสิบ นาทีครับ ข้อเจ็ดนะครับ ลดความเครียดนะครับ อืม อันเนี้ย ก็ถือว่ายากสำหรับนักเรียนเหมือนกันนะครับ เพราะเวลา บางคนก็เครียดกับเครียดไม่เท่ากันนะครับพูดง่ายๆบางคนนะครับมีความเครียดไม่เท่ากันแต่อยากให้นักเรียนนะครับ รู้จักว่า ใช้เวลาที่มีอยู่เนี่ยครับให้เป็นประโยชน์อย่างเช่นอะไรครับ ตะกี้ยกตัวอย่างก็ออกกำลังกายนะครับ ก็ได้นะครับลดความเครียดไปได้ส่วนหนึ่ง แต่อย่างอื่นทำอะไรได้บ้างครับอ่าไม่ว่าจะเป็นงานด้านอื่นนะครับก็เป็นงานศิลปะนะครับนักเรียนก็ชอบวาดรูปด้วยใช่ไหมครับอ่าอ่ามีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ ครูก็ว่า นักเรียนทำแล้วนักเรียนก็รู้สึก ไม่เครียดเท่าไหร่ก็คือการสะสมครับสะสมอะไรก็แล้วแต่นะครับที่นักเรียนชอบนะครับสะสมของที่เราชอบครับ อย่างเช่นนะครับครูก็มีของที่ครูชอบ เช่นครูสะสมสแตมป์นะครับครูก็สะสมอยู่อย่างเนี้ยครูก็มีความสุขนะครับที่ได้เก็บสแตมป์นะครับ ข้อแปดนะครับ ปรึกษาแพทย์ผู้ชำนาญการนะครับเพื่อตรวจการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะครับก็คือเหมือนกับว่าที่มันผ่านมาเนี่ย เราก็ยังไม่รู้ว่า เราจะมั่นใจได้แค่ไหนว่าเราติดหรือยังไม่ติดบางทีเราไม่สบายใจแล้วก็ ครับปรึกษาแพทย์เลยนะครับ เพื่อความสบายใจของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ พฤติกรรมที่เสี่ยงนะครับต่อการแพร่ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ อ่าถ้าเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็กวัยรุ่นนะครับ ก็จะเป็นสูบบุหรี่ มวนเดียวกันครับ บางที เห็นเป็นเพื่อนกันไงครับ ก็เลยอ้าว เพื่อนขอสัก ปื้ดสองปื้ดซิอะไรแบบนี้ครับก็ลืมลืมไปเลยครับว่าช่วงอยู่ในช่วงโควิดอยากสูบบุหรี่จัดกลายเป็นติดโควิดซะนี่ นะครับหรือว่าใช้ภาชนะร่วมกันนะครับอันนี้ก็ อยู่ในช่วงที่มีเฮฮาปาร์ตี้ครับอาจจะมาใช้ภาชนะร่วมกันแล้วก็เนี่ยแหละครับถึงมีการติดเชื้อกัน การเป่าเค้กนะครับก็ช่วงวันเกิดใช่ไหมครับก็คือ ก็ไม่รู้แหละขออยู่ในช่วงขอไม่ว่าจะอยู่ในช่วงไหนขอให้ได้จัดวันเกิดอะไรแบบเนี้ยก็อันตรายนะครับถ้าเกิดจะทำทั้งทำกันจริงๆแล้วก็ ต้องมีมาตรการป้องกันอย่าง ปลอดภัยนะครับ อาจอาจจะถือเค้ก นะครับไปเป่าที่มุมใดมุมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่างน้อยก็ปลอดภัยนะครับ อ่าแล้วก็ทานอาหารร่วมกับเพื่อนร่วมงานนะครับอันนี้ก็อ่ามากินอาหารด้วยกันมากินข้าวกันอะไรแบบนี้ครับอ่าก็ลืมไปว่าอยู่ในช่วงโควิดนะครับ มันสามารถแพร่เชื้อได้ตอนที่เราทานข้าวเนี่ยแหละครับแล้วก็นี่ครับที่ครูบอกครับการปาร์ตี้นะครับและดื่มสุราร่วมกันนะครับ ตอนนี้นะครับ สังคมที่ครูเห็นนะครับมันก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับ บาง วงเล่านะครับแถวบ้านครูนะครับจากที่เขาเคยกิน สี่ห้าคนนะครับ หรือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับเขาก็ แยกไปกินกันเงียบๆครับบางที นั่งกินกันอยู่คนเดียวครับนั่งกินอยู่คนเดียวครับเห็นเอ่อ มองผ่านไปบางทีเป็นบ้านรู้จักครับอ่ากินในบ้านคนเดียวเออเขาก็รู้จักรู้จักห่วงตัวเองนะครับอ่าอย่างนี้ดีนะครับในช่วงโควิดแบบนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ